สบายดีอีซิงดิชาแนลยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเรียนรู้ภาษาอังกฤษแบบง่ายๆ The family relationship สายสัมพันธ์ในครอบครัว Her name is Minnie she is 19 years old she comes from extended family ซื้อของเหล่าเมนมัน,นี้อายุของเหล่าเมนสิบเกาปีเรามาจาา้าครอบขวอยา There are 12 people in her family. Many's grandparents are pet and boy. They are 86 and 82 y e a r s old, but they are so healthy and strong. มีสิบสองคนอยู่ในครอบัวข้องเ,าเราพอเท่าของเราซื้อเพ็ร ไม่เท่าข้องเหล่าซื้อผอยเข้าเจ้ามีอายุ86และ8ปซปีแต่เข้าเจ้ามีสุขภาพดีและแข็งแห่งลาย Her parents are Kam and n Gen. They are 59 and 56 y e a r s old. พอเม่ข้องเหล่าซื้อเท้าคำและนางเงินเข้าเจ้ามีอายุ59และ56ปี She has two brothers and one sister. They are married except many. Her brothers are Tong and l e k They are 32 and 29 years old. เรามีอายสองคนและมีเอ้ยหนึ่งคนเข้าจ้าเมนแต่งงานยกเว้นแต่มันนี้อายของเราซื้อทองและเล็กเข้าจ้ามีอายุ32และสาวเปี Her sister's name is Gail. She is 26 years old เอ้ยข้องหลาวซื้อแก้วอายุสองหกปีทอง has one son and one daughter his son's name is Fai and his daughter's name is Nam They are five and two years old ทองมีลูกใส่คนหนึง่งและลูกส่าวคนหนึ่งลูกใส่ข้องหลาวซื้อไฟและลูกส่าวข้องหล่าวซือวะน้ำเข้าเจ้ามีอายุห้าและซองปี Lake has only one son. His son's name is Din. He is 3 years old. Lake มีลูกสายคนเดียวลูกสายของเราซื้อว่าดินอายุ3ปี Gail has one daughter. Her daughter's name is Fah. She is only 6 months. Gail มีลูกสาว1คนซื้อน้องฟ้าอายุ6เดือน All of them live together in their parents' house. พวกเข้าเจ้าทั้งหมดอาศัยอยู่หวมกันในเฮือนพ่อแม่ของเข้าเจ้า Every day their grandparents stay at home. They don't go to work. They are retired. ทุกๆมื้อพอเท่าไม่เท่าอยู่เฮือนเข้าเจ้าบ่ได้ไปเห็ดเวียกพวกเพิ่นบบบนานแล้ว Her parents r i d e to work in downtown. พ่อเมย์องหลาวขับรถไปเฮดเวียกอยู่ในตัวเมืองท้อง raise his bike to work he works in a bank near their house เท้าทองขี่รถจักไปเวียกเหลาเฮดเวียกอยู่ในธนาคารแห่งหนึ่งเกกับเหมือนค่องเข่าเจ้า Lake is a doctor but Kaew is a teacher So every day Kaew takes children to go to school with her Lake เป็นทานหม้อแต่ Kaew เป็นขู่ซ่อนสะนั้นทุกๆมื้อ Kaew ได้ผ่าเด็กน้อยไปห่วงเฮียนกับเรา Thank you so much for watching this video See you next video Bye